ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะเป็นล่าของป้องกันกันนะฮะ อ่า น่าจะประมาณกี่ชิ้นนะ ผมจำไม่ได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชิ้นนะครับ อุปกรณ์สีส้มของเรานะฮะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวไปเปิดในขุมทรัพย์กิวกันก่อนนะครับ วันนี้เปิดพอดีนะ โอเค มีคนเปิดไปหรือยังเนี่ย มีละคนหนึ่ง แต่ว่าเขาน่าจะเปิดแค่ครั้งเดียวนะครับ อืม ผมคนที่สองอันเนี้ยเข้ามาเปิด มา อ้าว การบัฟสีส้มมาละ สงสัยออปชั่นจะกากแน่เลยมาเร็วขนาดนี้นะ ผมว่าว่าแล้ว อืม มาชิ้นต่อไปครับ อยากได้เป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับ เสื้อกับกางเกงนะ อ้าว อันนี้เสื้อหรืออะไรเนี่ย ไม่รู้แหละ ออปชั่นอะไรฮะ ผมขอเป็น เอช พี แล้วกันนะ เอช พี เปอร์เซ็นต์ ครับ
Yeah!
เออ ต้องงี้ฮะ อ๋อ แต่ชิ้นนี้ไม่ใช่เสื้อนะครับ เป็นหมวกอะ โอ้โห เสียดาย นึกว่าจะได้ใส่ให้ด้วงซะละ ชิ้นนี้ที่เป็นหมวกอะ มีแล้วนะครับ เอช พี ชิ้นสุดท้ายนะครับ เอาแถวข้างล่างแล้วกัน ไม่เปิดแถวเดียวกันดีกว่า การบัมฮีโร่สีม่วงนะฮะ น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวไปเปิดอุปกรณ์สีส้มกันต่อเลยฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวไล่ดวงซวยออกไปก่อน ดวงซวยออกไปก่อน เอาป้องกันออกมาให้หมดเลยครับ เอาออกมา เอาออกมาให้หมด เออ ทั้งป้องกันทั้งบล็อกมาดิ เอาอีก โอ้ย ไม่เอาละ ต่อไปเป็นชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มนะครับ เดี๋ยวผมไปแลกในโลกหายนะก่อนนะ มันขาดอีกสามเศษอะ จะได้เป็นสี่ชิ้นพอดี ครบสี่ชิ้นละ มา ชิ้นแรกครับ เสื้อนักโทษเหรอ ออปชั่นละฮะ ปั๊บเข้าให้ เอช พี โจมตี ถือว่าเกลือนะฮะ ชิ้นนี้ ชิ้นที่สองกันเลยครับ อยากได้เสื้อกับกางเกงน่ะ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ สักชิ้นขอสักชิ้นนะฮะ รองเท้านักดาบเหรอ ออปชั่นละฮะ โจมตีผลแม่นยำ อืม ชิ้นนี้ใช้ได้อยู่นะฮะ พอใช้ได้ พอใช้ได้ ชิ้นที่สามครับผม เสื้อลำลอง มา ขอเถอะ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์อะ สักชิ้นนะฮะ มา เออ ป้องกันอัตรา critical ครั้งนี้ไม่ต้องการป้องกันนะครับ ต้องการ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์อะ ชิ้นสุดท้ายครับผม รองเท้านักดาบอีกอะ อะไรกันครับเนี่ย ความเร็วป้องกัน มาดิฮะ อื้อหือ โคตรเกลือเลยอะครั้งนี้ ขออะไรไม่ได้เลยนะครับ
Yeah.
อือหือ เป็นไงกันบ้างฮะ สำหรับวันนี้ก็ค่อนข้างเกลือนะครับ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ